พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นซ้อมครับ สายซ้อมลำเพลินยากอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าหูครับ สาวติ๊บยิ้มบ่หวาน เพราะว่าหนาว หนาวมะขาวปุยลุยดีแท้
หนาวพี่น้อง ฮะ
หนาวมะขาวปุยลุยดีแท้
หนาวถ้าแปรงสายรอบ เออ เออ เออ
กำลังเข็นลำเพลินครับเพิ่นกำลังซ้อมซ้อมซ้อมก่อนลำเพลินครับ
โอ้ย
ฮะฮะเสียหลายกว่าหมู่หมู่คือหมู่คือเพลงละโลหนึงอ๋อแข่งเรือมันหลายคนเออเอาเพื่อที่เพิ่นโลกก็บ่สิบโลไปแล้วบ่มีเงินครับ ครับอย่าเฮ็ดไว้เด้อว่าสิหยับข้ามเอาพอดี
ว่ามื้อนี้ว่าแต่ได้คลิปเดียวบ่
เนี่ยก็ถ่ายเอาอยู่นี่
อันนั้นเพิ่นครับพี่น้อง
อันนี้บ่ติดอันนี้นี่ลำเพลินบ่ติด
โอ้ย
ถ่ายคลิปก่อน
ไปยังว่าบอกว่าหิงน้ำมองหิงน้ำเอาไปเอาไปเอาไป
ร้องยาก
จบเพลงเราจะเสียราย
สวัสดีคร
สวัสดี
ลูก
ับ
ครับสวัสดีครับ
เสื้อสวยมากเลยอะ
มองนี่นะสาว
ขอซัดตัวเนี้ย
อันทักเสื้อสวยแล้วแวะเลยได้นี่
ขอซัดตัวเนี้ยเสื้อสวยมากเนี่ยชอบชอบตัวเนี้
มาขอจั่งใด
เสือ
ย
เสื้อสวยใส่
เกาหลีแหม
คือเกาหลี
สบายด้วยนะ
ตัวเท่าไหร่นี่
สามร้อยเก้าสิบเอง ขายไม่แพง
งามเลย
แล้วผ้าเกรดดีด้วยนะ เอากะเอากำไรแค่ตัวละห้าสิบบาทเนอะเจ้าสิว่าสิเอาแพงใน
ไม่ สีสวยดี
ขึ้นห้างบ่ได้ได้ห้าร้อยหกร้อยนี่
แต่ว่าหมู่เฮาใส่สิคือเขาบ่ล่ะ
ไม่ห่างแพงครับ
หมู่เฮาใส่คือเขาบ่ล่ะ
ใช่เราคือหยัง
เอาเบิ้ง
มันสิคือหยังล่ะเฮาใส่
เอาจับจับเบิ้งผ้าเนี่ยเป็น
เออผ้ามันนุ่มอุ่นๆด้วยนี่
อุ่นบ่คายพร้อม
เออ สวย
ตัวตัว
แต่ว่าไปซักไปซักมันสิเป็นขนโลนบ่
บ่ขุย
ขอยานเป็นขนโลนไหมอ้ายไหม
ไม่ผ้ามันเรียบดีอยู่
มันก็เป็น มันเป็นไหมพรมมันกับปกติแต่มันสิโลนแต่ว่าตัวไหนนี่ใส่ดีแฮงเนี่ย
แมนอยู่นี่ใส่ดีจะได้จังซี่ไหมยังตัว
อย่างเงี้ยขายสองสองร้อยเก้าสิบเอง เอามาตั้งหลายตัวเบิร์ด
เพิ่นละบ่แน่นี่อยากได้อยู่นี่ ใส่ใส่แล้วก็ใส่สูทเนาะ
เอาเซซับในไง
เออ
ไอ้เข็มก็ได้ก็ได้
หามาขายอีกแน่
เออแล้วเออเดี๋ยวเสี่ยวมาอีกอยู่ดอก
ก่อนเปิดวงนี่ ใส่ใส่ทั้งในพอดีเนาะ
ก็คือต้องไปซื้อประตูน้ำหมดแล้วเนี่ย
มันอุ่นได้ใส่ได้นี่ แม่ตัวเนี้ยสวยเนี่ยเท่ดีว่ะ
ขายไม่แพง
คือเกาหลี
ไปไปไปซื้อหน้าร้านที่ประตูน้ำก็สามร้อยห้าสิบแล้วนะ
เนี่ยคอยมักตัวนี้เนาะตัวนี้ก็มันมันใส่มันสบาย
อันนี้ขายสองร้อยเก้าสิบเอง
ใส่สบายดี
ไม่ว่าเรื่องว่าด้วยเรื่องขายของนะครับ
พอยังโจกเจอเบาคนผู้คบกับมีเพียงเราที่มาเป็นเจ้าหัวใจรวยบางวันกูจำได้ไหมผมคือผู้ให้และใจเป็นผู้เอา แล้วหอความรักเราก็เลยคนแล้วน้อยหน้า
อ้าวสวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นพี่ปั่นบ้าง
นั่งอยู่ทางคุณตัว
ครับผมเอาซ้ำนี่ละอาจารย์
พี่ปิยพรสวัสดีค่ะ
ข่อยมาสอบตั้งแต่อั่นเที่ยงข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังคือเก่า
บ่หลวงว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
เสียหลาย สามเลยอาจารย์ฮะว่าหลานเนาะมันสีเสียหลายกว่านี้จีบเลยเออเอาสาวกินให้ให้พระเอกโก้เลยครับสาวกินยิ้มมาหวานว่าสาวกินยิ้มสาวกินยิ้มใส่แม่นละเพิ่นครับ
ยามแม่นมีหลายติ๋มเนาะ
เนื้อแล้วเพื่อนจำยากเลยวะ
เว้อข้อยนี่ร้องบ่ได้เลยล่ะ
ไอการเรายังผ่านเด้
ร้องคอนเสิร์ตให้แหน่สิได้ร้องคอนเสิร์ต
ได้น้อย ถือถือนำอีกน้อยหนึ่งก็ได้ละค่อย
ห้องหนูยังไม่ค่อยได้เนื้อเลยยังแบบว่ายัง
จริง
ไม่ได้ใส่แล้วครับไปได้นะ
กินข้าวไป
กล้อง กล้องไล่เซ็ตกล้องให้ก่อน
โอ้
เซ็ตกล้องให้ก่อนกล้องไล่บ่ทันได้กินข้าว
เพื่ออย่างนี้คือว่ากิน
ฮะ กินอันนั้น
ว่ากินข้าวอีก
บ่ทันหิว
นะ
บ่ทันหิว เออเอาเอาเข้ามาโลดเอาอะสิงเอาคักโลดบ่ทันอยากไหม
คนถามว่าเป็นอย่างคือว่ามาถ่ายอีกอย่างเทียโอ้ช่วงนี้ปอบ่ได้ถ่ายคลิปเลย
โอ๊ย
ไลฟ์สดปอก็บ่ได้ไลฟ์
แล้วสิเอาเวลาใดล่ะมาถ่าย
แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันตลอดแหละ
แม่นครับแล้วสิเอาเวลาใดมาถ่ายเนาะเนี่ยก็คือนี่ก็ซ้อมอยู่นี่ว่าหั้นลงมาเข้าห้องน้ำนี่
อะไรก่อน
ก็จะขึ้นไปใหม่ล่ะจะขึ้นไปใหม่แล้วนี่ขึ้นไปซ้อมแล้วนี่
ดีมไลฟ์สกอตได้บ่
ฮะ
ดีมไลฟ์สกอต
คือจั่งงูเหลือมนี่ <laughs> แนมไกลๆว่าเป็นงูเหลือม
ดีนะสิมางูเหลือมอีหยัง
อ้าวก็งูเหลือมแหละ
อยากถูกงูเหลือมกินบ่
อยากเห็นงูเหลือมเขี้ยวไหม
ฮะ
อยากเห็นงูเหลือมเขี้ยว <laughs> สิไปซ้อมต่อแล้วสิขึ้นไปซ้อมต่อแล้ว
บ่หิวข้าวติพ่อ
หิวอยู่
พ่อน้องเฟนเดอร์
หิว
หิวก็คือว่าสั่งข้าว
ฮะ
คือว่าสั่งข้าวหิว
สั่งซาลาเปามากินรองท้องแล้วว่าหั้น
อ๋อสั่งเปาชอบกินเปาติ
แม่นชอบกินเปา
โอเคได้
กิน กินไปแล้วว่าหั้น
คันแข้ว
บ๊ายบายขึ้นไปซ้อมก่อน
คันแข้วบักอีก
เดียวเราหัวกันจาไม่กินเสาถิ่นแต่ละเทือไม่กินเสาถิ่นแต่ละเทือบ่อยากให้ว่าตามน้ำดอกไม้ถึงรักหนึ่งจากใจพี่ชายเขายอมตะวันไม้เป็นปีสองที่รักแน่นอนขอที่วันเกิดเวลา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง กะทิยัดเข้ามาโพด
จะสาวน้องเอาหน้ามันเป็นสัญญาไม่มาขอต่อขอดอกวันตายมองตาตาตัวสีใส่ได้น้องตายของที่ตายเราบ่เน่ ยอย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 เสียแม่จะสูงตัดถึงสื่อแม่เอาว่าหนอเอาว่าหนอ
เสื้อใส่สบายบ่เสื้อ
สบายตัวน้อยหน่อย
ใส่ดีดีนะ
อันคือว่าหัดบัดของไอ้ายมันคือหัด
เอาไข่รวมเนาะ
อันนี้หัด
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เอา
เพลงคอนเสิร์ตผู้ผู้ใดร้องเพลงแรก
สิว่าโดดนั่งเอาตัวใหญ่ไปติ
อาจิ
คอนเสิร์ตเพลงแรกเด้อผู้ใดร้อง
ปกติซ้ำกันละมั้ง
ซ้ำกันน่ะล่ะไอ้เข็มเสื้อตัวไหนมันก็ใส่จั่งซี้ล่ะซับในเราใส่อั่นซับสูทก็ได้
เพลงแรก อหย่างของเพลง
นั่นโอ้ยเมื่อยขาแมวพุ่ง
มันสิมาเข้าแมวมันยืดแหมผ้ามันยืด
เอาบ่
อ๋อแต่ว่ามันมันยืดมันก็เลยขี้โพถอดออกจั่งซี้ติ
แบบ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 ก่อนเดี๋ยวลองแบบแบบ
แมนแมน
นี่ปาก็ใส่เดียวกัน
แบบเบา
แวบๆอยู่นี่ค่ะ
แบบแบบแล้วก็เบานะ
วิ่งเบ้า
แวบๆคือลองได้เลยค่ะ
แล้วลองคอนเสิร์ตเด้อผู้ใดลองเพลงคอนเสิร์ตอาจารย์ดนตรีวศิรัตน์เพลงคอนเสิร์ต มามามา
ข่อยร้องข่อยก็ร้องได้ผู้เดียวแม่ผู้เพิ่นบ่มาซ้อมเพิ่นก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นร้อง ไม่ใช่ ฉันร้องได้อยู่แล้วไง แต่ว่าคนที่ไม่มาซ้อมน่ะคือร้องสามคนไงเข้าใจไหม
ต้องร้องได้ด้วยกันเนาะ
เออว่าแม่นเฮานี่มันได้อยู่แล้ว แต่เขายังบ่ทันได้ได้จังซี้แหมอยากให้เขามาซ้อม แต่ว่าเขาก็บ่ทันได้มา เออท่านก็ร้องคือเก่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวไปก่อนน่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เอาอาจารย์ ไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่
อาอาจารย์เราไปดื่มน้ำปัสสาวะอยู่บ่ได้นะ อาจารย์เลยเลยไปดื่มน้ำปัสสาวะ
ผู้ใดลองเพลงผิดสิบกว่าโลก็มีผู้ลางคนว่า
ฉันร้องตามเพิ่นที่เพิ่นเล่นดอกฉันจะบ่ได้เสียซีนโละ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 มื้ออื่น มื้ออื่นปอสิเลี้ยง มื้ออื่นปอสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกับน้ำ รอบดึกก็ยังคิดเมนูว่าสิสิเฮ็ดอิหยัง ถามแม่ติ๋มแม่ แม่เฮ็ดแนวกินเป็นบ่
เป็นค่ะ
แม่เราเราคิดว่าเราสิเอาหยังมาเลี้ยง อั่นน้องน้องตอนตอนตอนดึกมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
เพราะว่าตอนหัวค่ำตอนซ้อมหัวค่ำจักหกโมงแม่นบ่เริ่มต้นหกโมงแม่นบ่
แม่นแม่น
ปอจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหม้อหนึ่งกับน้ำกับเครื่องดื่ม แล้วแต่ตอนดึกก็เลยคิดว่ารอบดึกเราสิเอาหยังมาซ้ำมาเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
เอาง่ายๆบ่
ใช่ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดหนูไงหนูก็จะเลี้ยง ว่าเนี่ยถ้าเป็นกับข้าวก็สิก็สิเฮ็ดหยังมากินเฮ็ดหยังมาสู่กิน คือแบบว่าตอนดึกอะต้องการใช้พลังงานนะ คือต้องการข้าวนะ
ต้องการข้าวเหรอ
แม่น เพราะว่าบางคนเนี่ยบ่กินก๋วยเตี๋ยวมันก็บ่อยู่ท้องซี้นะจะเป็นแบบเป็นเมนูข้าว
ผัดกะเพราบ่
สวัสดีค่ะ เอ้าน้องฝ้ายคือหัวก็เห็น
ผัดกะเพราเหรอ
โอ้เป็นวัด
โอ๊ยจานเบิดเล็ดตอนรถอิงเด้ว่า โอ๊ยจั่งใดเอารถอั่นที่รักข้อยไปขี่จั่งซั้น
ป๊าป๊าคิดถึงเหรอ
โอ้ยอีสาวผู้นี้
คิดถึงเรากระโดดลงมาเลย
มาสูนแท้
คิดถึงก็กระโดดลงมาเลยสิ
โดดลงสักเลยบ่
ถือกล้องให้ป๊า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 จะโดด
กระโดดลงมาเลยเดี๋ยวหนูอุ้ม
ป๊าจะอุ้มพ่อได้ไง พ่อต้องอุ้มหนู
โอ๊ย
หนูตัวใหญ่กว่าหนูก็ต้องเป็นคนอุ้มสิ เอา หนูตัวใหญ่กว่า สวัสดีค่ะ
แกงเจะของแกงเจะของน่ะหนูตัวใหญ่
อืม
เจ็บน้อยสุดไง
ขออนุญาตดูพี่น้อง
เอาโดดซั้น
หนึ่งสอง
อย่าทิ่มแขวเด้อ
คือว่าโดดสูงเนาะ
เอาคือหน้าแหล่แต่โอ้มาทางนี้ก่อนจั่งบ่แหล่เอออีหลีหน้าแหล่ทางนั้นทางนี้หน้าใส
ใส่อยู่จ้าแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้านะแม่จ้า
ใสไปไกลๆแหมไสหัวไปเออไสหัวไปเลยจั่งซี้น่ะ
ใส่หัวไปเลย ชี้ถือน้องเลยรู้แต่ว่าเป็นหวัดไม่เข้าใกล้หรอกเดี๋ยวติด
ใครเป็นหวัด
หนู
อย่ามาอยู่ใกล้ฉัน
เออถอยไกลๆซั้นสู
เป็นหวัด
จักเป็นหวัดหยัง
แต่ลำพังกูบ่เป็นหวัดกูก็อยู่ยาก
เป็นแนวใดคือว่าจั่งซั้น
มันอั่น
หนาวเนาะ
มันบ่แม่นมันอยากนอน มันอาอาการเมื่อย
โอ๊ยใส่เสื้อตัวนี้เมื่อยเมื่อย
มันเป็นหยังมันขะแมว
ฉันก็แมวพุงเบิดมื้อเอาโลดมื้อนี้
พ่อแหนมประยน
ฮะ
ดึงลงอีก
มัน
เสียน้องบ่
มัน เออ เสื้อน้อง
ชื่อเสียอิงบ่
เสื้ออิง เบิ่งแหน่คันบ่คะแมว
ฮัดอิงติง
เสียอิงใส่เสียอิงคัดนมก้อนตอน
พู้นน่ะ
สองมือกำอะไรนะ มีแฮงดีว่าจั่งใดก็พอ
สองมือซ้อน
สองมือซ้อน
มีแฮงเด้
สองมือซ้อนมีแรงดี
เออ
พ่อแหลมว่าพ่อลำเพลินนั่นน่ะให้ฟังแหน่
ใส่เสื้ออิงหัดนมอ่อนตอน
ลำเพลินสาวน้อย
ใส่เสื้ออิงฮัดนมออนตอน
มีเนื้ออยู่ไสบัด
อยู่อยู่ใส่มันวายใส่บ่
อิหยังเกาะ
อยู่ในใส่
อยู่ในอันตลกหั้นเดะ อิหยังเกาะ อั่น ไอ้เข็ม ที่พ่อแหลมเลาเว้าในตลกแหม
ว่า
จะเรียกออนตอนอิหยังเกาะ
ใส่เอียใส่เสื้ออิงหัดนมอ่อนตอนนี่
เออ มันว่าจั่งใดเกาะรึตอนแรกอะ
มันว่าอีหยังกันก็
จักแหล้วคือสิจำได้
เอาอยู่ในตลกแหม
คันบ่เว้าจั่งซี้พ่อก็บ่รู้เด้
เข้าไปเบิ่งใหม่ เข้าไปเบิ่งใหม่
ในตลกสุดใดว่าซั่นดอก
ตลกอันที่อีกระปุกลูกมันว่าอิหยังเกาะ ติงลิงติงลิงติ่งลิงติงลิงตกสร้างหางอิหยังเกาะหางโกนติ่ง
อ๋อ อ๋อ ของสันกิ่งดิ่ง
หางโกนจึ่งปึ้งอิหยังมันว่าจั่งใด
หางคนหางหาง
มันเป็น มันเป็นอันนี้น่ะ มันเป็นคำเว้าอิหยังบุล่ะ
ต่อกัน
ก็จื่อ เออ มันจื่อบ่ได้แหล้วเนาะ มันต้องเว้ามันจั่งสิจำได้เนาะ
มีอิหยังก่อแม่ แม่ คือกัดลูกเต้าคักแท้
ที่บ่ค่อยถ่ายอิหยังเดะพี่น้อง ข้อยคิดคอนเทนต์บ่ออกว่าข้อยสิเว้าอิหยัง ถ่ายอิหยัง จักสิถ่ายอิหยัง จักสิว่าจั่งใดไปจั่งใดแหม ซุเป็นตันแหม
เอ้ามันมันเหมิดเนาะ
เป็นหัวสมองตัน
มันเหมิดมันอ่อนเนาะมัน
แบบว่าถ่ายอยู่ แต่ว่าสิไปคิดคอนเทนต์ว่ากูสิลงโพสต์อิหยังวะ สิตั้งชื่อมันว่าจั่งใดคนจั่งสิเบิ่งดีจั่งซี้แหม
โอ้บ่ยากดอกอันนั้น
เออ
อัดคลิปอีกแล้ว
อ้างแต่ว่าได้ร้อยคลิป
โอ้ยแค้นคลิปตายซะเด้
คร้าน
ไปหาคลิป
อแม่ไล่
คลิปตายแหน่เด้อเงินก็น่ะทับตายเด้อ
ไปหาคลิปอยู่ทงหน้า
เลขก็ถูก
อันนั้นว่าจะยกขึ้นได้แล้วดอกนั่น
ได้โลด จักว่าอิหยัง
มื้อละ8คลิป9คลิปจะไป
สิบคลิป
ไปเฮ็ดจั่งใดก็เรียกกะดอ
บ่ต้องมาสร้างหยังดอก บ่ต้องเป็นหมอลำดอก มาขอเพิ่นถ่ายคลิปซื่อซื่อนี่ก็ได้
เดือนละแสน
เนาะ ว่าบ่
สิไปเฮ็ดจั่งใดเอ้า
อย่าว่าแต่ออก อั่น รถอันนี้เถาะ ออกได้ฮอด อั่น รถ รถ BM พู้น
อ๋อแม่น
รถเบนซ์พู้น
ในรถทัวร์พู้นแหล้ว
เว้ย บ่ว่าแล้ว ออกสามคันมาส่งพร้อมกันก็ยัง ก็ยังไหว
เฮาละอันตู้เฮา
เดือนนี้มันบ่ทันได้พอหมื่นบาทอยู่
เฮาก็บ่มันสั่งดอกสั่งโทรศัพท์มันได้ห้านาทีหกนาทีบัดนี้
ซื้อใหม่ ตัดมันตัดติตัดเมมเมม
ตัดปอดไปเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้
เมมมันเต็ม เมมมันเต็ม ลบได้แหมถ่ายแล้วก็ลบแหน่มีมันนี่โช้คแตกคักๆรถผู้บ่าวข้อย
ติ
ยังมาเนี่ย
ตายแล้ว
บอกบ่ได้มีมซื้อไปดอกก็เลยโอ้เจ้าจะไปีคิดมากมายหลายซะดอก
ม มันเนี่ย เคมเหรออิงเอ้ยบรรลุนซื้อคันใหญ่กว่านี้หน่อยเด้ออิงเพื่ออาจารย์เบิร์ดแล้วเนี่ย
มื้อเจ้าเบิ่งคลิปเบิ่งกับความบันเทิงเบิ่งกับความม่วนมื้อเจ้าอิหยังอยู่นี่ซะดอกว่า เจ้าบ่เจ้าเป็นหยังนี่ซะดอกก็จะว่าจังซี่เนาะ
พุ่น
บาดนี้โทรมาตั้งแต่6โมงเช้า
ว่าแม่ยายหนุ่ยคักแล้วนี่คักกว่าแม่ยายหนุ่ยอีก
คักกว่า
เออ
โทรมาอีกวันนี้โอ้เดี๋ยวนี้ซะเนาะอยู่ในห้องเม็ดเศษก็เต็มอยู่บัดนี้ส่งเข้ามาจักว่าหยังมานึงมาเดิน
บ่บ่อั่นผู้ผู้ห่าลางคนก็ว่าอั่นหยอกกันคือบ่
อิหยังเกาะแมทหยังเกาะแมทเศษ
คือบ่หยอกนอกกล้อง
ทั่วลงทั่วลงว่าซั่น
แมทเศษคือหยังผักเกษตรบ่ให้เรียนนำแหน่ห้าบาท
เนี่ยทั่วลง
บ่อั่น อันเพิ่นเพิ่นถามนะเพิ่นสงสัย
ว่า
เพิ่นว่าหยอกกันเป็นหยังคือหยอกออกสื่อคือบ่หยอกนอกกล้อง เว้าก็เว้าเถาะพี่น้อง
โอ้ย ชีวิตประจำวันก็อยู่ซ้ำนี้เนาะ
คัน คันคันคันนอกกล้องคันบ่มีกล้อง ผู้ใดสิไปหยอกน้องเขา
ไป ไปสิไปเบิ่งโอ้
ไม่ใช่ คือมัน มัน มัน มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเล่นแหม
แม่นคือ
มันบ่มีฟีลเดะสมมุติว่าเปาอยู่หน้ากล้องนี่เปาสิมีฟีลในการเว้า
บ่คนลอย คนลอยคนสิขัดอยู่ประมาณคนสองคนเท่านั้นล่ะซาเบิ่งก็ได้
เอาเอาซั้นเอา เอาง่ายง่ายว่าคันข้อยนั่งอยู่ซื่อซื่อข้อยก็บ่ค่อยปากค่อยเว้ากับไผเดะ
อืมอืมอืมแม่น
คันออกกล้องนี่มันคือปากบ่แดกออกมาโลดมันเป็นแบบ
แม่น
ไม่มัน
ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
มันเหมือน
อัตโนมัติแหม
มันเหมือนกับละครเรื่องหนึ่งไหม
พี่น้องก็จะไป
ใช่
พอพอมีกล้อง
อินนำครับปานนั้นนะไอ้สนอกเบิ่งไว้ความบันเทิงอะนะ
ก็บ่เป็นหยัง
ข้อยนั่งอยู่ซื่อข้อยก็บ่ค่อยอยากเว้ากับผู้ใดเดะ
บ่แม่นโจมมาเว้าสู่พระเอกเข็มฟัง
เลาเว้ยเลานอนบ่หลับเลานอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
เลานอนบ่หลับ
เดี๋ยวก็โทรมาเดี๋ยวก็ต้องเม็ดเศษก็มาจังแม่นหยัง
หยังเกาะหยังเกาะ หยังเกาะผักเกษตร
พระเกษตรพระเกษตรเอาไปหาบาท
เออพักเกษตรเบิ่งพักเกษตร พักเกษตร
ห้าบาท ให้ข้อยเล่นแหน่ห้าบาท
ก็จั่งซี้แหล้วเนาะ คันเรามีกล้องเราก็คุยกันหยอกกัน
เราก็ แม่นเราก็บ่ได้ต่อยกันเว้ากันไปม่วน
ว่าอันเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่หั่นก็พระเอกเข็มมันก็
บ่อึดแต่สิแนวเว้าเดะว่าแต่ถือกล้องขึ้น
กินหยังกันนี่ล่ะกันได้
บัดทีนี้วางกล้องลงก็
เอามาครับ
มันก็ก็อยู่ไผอยู่มัน
ก็เออ อยู่ไผอยู่มัน
แม่นคือจั่งตอแหลใส่กันนี่ล่ะ เอ้า
แต่ว่ากับอืมคือจังสวมหน้ากาก
อย่าว่า อย่าว่าจั่งซั้น
เว้าเล่น
ก็มีเบิดทุกคนนั่นล่ะ
เออ
ความนี้
บ่เป็นความในใจ
ความหยังเกาะ ความตอแหลนี่บ่
บ่สู้กันฟัง
บ่เพราะว่าอั่น
การได้คลิปเนี่ยเพิ่นว่าฝากบอกพระเอกเข็มในเด้
บ่มีไผซื่อแบบเป็นไม้บรรทัด
ก็แม่นเราก็
ออย่าเล่นคักหลายอย่าเล่นคักหลายบ่ดอกก็อยู่ซ้ำนี่แม่ก็อยู่ซ้ำนี่แหละ
มันก็แบบว่ามันก็เป็นคาแรกเตอร์เนาะเวลาเรา
เล่นอีหยังซะเด้
ชีวิตคนติเนาะ
เราถ่ายขึ้นมามันก็เป็นคาแรกเตอร์ของเรา
ความสนุกสนานความม่วนซื่นโฮเซล
พี่น้องก็ต้องรู้ว่าคาแรกเตอร์เดิมเดิมนั่นแหละ เวลาเราเว้าหยังขึ้น
พี่น้องนี่สงสัยสิ
ว่าแต่ขึ้น
โอ้
ให้
กล้อง
กล้องทั้งหมดขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง
สิให้ไทเฮานี่อยู่คือยังคนเป็นใบ้นี่
ช่อง
ก็บ่ได้
ช่องนั้น ช่อง
เอ้า
ฟังพ่อที่
ช่องคน
คันเปาย่างไปจั่งซี้เปาบ่เว้าบ่ปากเอ้า
เลย
เขาสิอยากเบิ่งคลิปข้อยบ่ข้อยก็เขาก็ต้องอยากฟังเสียงข้อยเว้านำ
สิรู้เรื่องเนาะบ่ เนาะ
โอ้
โอ้ยสำนี่ก็เป็นประเด็นซะเด้
โอ้ ย
แม่
บ่อันนี้เว้าเผื่อไว้อะเผื่อผู้ผู้ใดสิมาลงทัวร์
ยกกล้องน้ำมูล อดบ่ได้แม่ยกน้ำมูแล้วพุ่นแหม
ครับ
พ่อแหลมถือกล้องแล้วบัดนี้เอ้า
ซ้ำนี่ก็เป็นประเด็นผมลังสนุก
ผู้ใดสิทัวร์ลงก็ฝาก อั่น เงินค่ารถทัวร์มาแหน่เด้อ
บ่เอาเงินเติมน้ำมัน
ข่อยบ่เงิดหยังน่ะนะ
เติมน้ำมันรถ
เงินหยัง
เงิดโทรมาตั้งแต่หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าสิมาเว้าซ้ำนี่น่ะบ่ให้ข่อยฟังสนุกโอ้
อิหยังเกาะผัก
บ่เป็นหยังดอก
ผักเกษตรผักเกษตรเออ
ยสนุกพักเกษตร
ทำใจรับเอาทำใจรับเอาข้อยแฮ่ง
คันรับใจอยู่คนนอนอยู่นี่แหม่
ข้อยรับแต่มื้อวานนี่ข้อยยังบ่ปาก
เออคันว่าโอ้ย
เอาแต่เขาโทรบอกว่าจารย์หลอยว่าจะฝากอะไรให้หนึ่งแสนบาท อันนี้ขี้คร้านเว้าบ่
อันนั้นก็บ่ฮู้กันเขายังนอนอยู่ก็คือจังตื่น
บ่อันนี้ก็สิบ่คร้านเว้าอันนี้คือสิซื่นเลย
ตื่นขึ้นมาจังสิคุยนะ
โอ้โฮ
อันนี้ข้อยก็
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิซื่นแหล้วเนาะ
ให้มาไล่ปานนั้นยังสิตื่นมาจั่งสิคุยบ่
บ่แม่นบอกถึงว่าข่อยข่อยรับเอ่อฮัลโหล
อันนี้ข้อยก็สิซื่นพู้นแหล้วตาข้อยก็สิเลุกไปหนาวปานใดข้อยก็สิไปโลดน้ำอาบ
อจำนี่เด้อครับผมนอนอยู่กันว่างสายไปเลยไปเพิ่นบ่ทันได้บอกกลับมาซ้ำนี่
บ่ขี้ข้านว่าบ่
บ่ขี้คร้านน้ำก็สิบ่คร้านอาบ
เพิ่นบ่ทันได้ตอบกลับมาเลย อันนี้คือ
แน่ทั้งหลังจากเช้าว่าแล้วก็นอนยิ้มไป
มื้อเช้านี่
แม่น
เลย
ฮัลโหลผมนอนอยู่เด้อครับพี่สายไปเลยนี่แหม
ยิ้มคือเก่า
ก็เลยบ่รู้เรื่องกันซ้ำ
บ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นเว้าอิหยังบัดนี้พี่อะสวยพี่ยังโทรมาใหม่อีกบัดนี้จันร้อยเจ้าว่างอยู่บ่โอ้มื้อเช้าเราขอโทษเด้อข่อยนอนอยู่ก็เลยว่างเสียข้อยก็ฮัลโหลครับผมนอนอยู่เด้อปึ๊บก็วางสายไปเลยเพิ่นบ่ทันได้เว้าซ้ำแม่บ่ทันได้เว้าหยังซ้ำ
อ่า บ่แม่นนอนก็บ่แม่นก็ บ่แม่นดอกข้อยว่าเลากำลังนอนแซ่บแซ่บแบบว่านอนฝันว่าได้เฮ็ดอิหยังแซ่บแซ่บ
เออนั่นๆๆไปทางเงิน
เออเออเออ
บัดนี้
แล้วไปแล้ว
เออไปอีกแล้วเห็นบ่
ก็เลยอารมณ์เสีย
เออ
เห็นบ่มีแนวเว้าอีกแล้วเห็นบ่เออ
อีหลี คันคนถ้าคน
เห็นบ่
นี่แหละจังสิแล้ว
บ่อารมณ์เสีย บ่ถ้าบ่อารมณ์เสียนี่มันมันมีแนวเดียวคือฝันกำลังแซ่บกูกำลังสิเข้าได้เข้าเข็มแล้วคนมัน
เออ หนึ่ง
ข้อยก็เป็น
เออ
หนึ่งมันนอนดึกแล้วเรากำลังนอนเสียบเวลานั้นน่ะ
เออ
กำลังจิกผมอยู่นั่นแหมโทรมากสิไหม
จิกให้หยังบ่ผม
จิกตัวมันหนาวอะ
บ่
ไก่น้อย
เก๊กให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ผ้าห่มบ่เจ็บติ
เออว่าแม่นว่าแม่นมือหนึ่งจิกว่าแม่นมือหนึ่งกำลัง
โอ้ยเมื่อนอนหกคน
เออเอาไปและเจีย
ข้อยเป็นคนหนึ่งเด้อที่เวลาข้อยนอนหลับแล้วคนมาซูนคิงข้อยนี่ข้อยสิรู้สึก
นี่ปันไก่
เอานี่ล่ะ
ตัวง่ายแล้วข้อย
คนหวยปะ
เวลา
สินอนหลับยาก
เวลาเขาเล่นเขาเล่นเขาคุยกันอยู่กล่องน่ะ
งาน
พอเขาเว้าหยังมาเขาก็สิส่งกันไป
อ่า
แม่น
มันก็สิกลายเป็นว่าเล่นโดยอัตโนมัติ
เน้นเล่นเล่นอัตโนมัติ
คนละคน
แม่น
ผมก็ยังว่า
ผู้ลางคนก็เล่นบ่ขึ้นก็เล่นหำไปนำ
เออนั่นเลยนะโอ้สี่กิโลโอ้ยบ้าหรือเปล่า
จั่งซั้นล่ะเห็นบ่หั้น เออ นั่นเห็นบ่
โอ้ยนั่นแหละคำบอกเห็นบ่
ร้อยคน
มันก็เอ้าคันข้อยบ่เว้าขึ้นหมู่เจ้าสิได้สวนบ่เอาแม่นบ่
ก็ส่ง เออ แม่น
ก็สิได้ปิดซ่อมไว้ไว้เท่านั้นแหล้วเขาจะ
เออ มัน
ร้อย
บ่ได้
อัตโนมัติ
คนสิมีอยู่สองคนดอกบ่ถือใจเพิ่นนั่นน่ะ
เออ มันบ่ติด
เออ
ร้อยคนสิมีอยู่สองคนบ่ถือใจเพิ่นนั่น
อย่าว่าเด้อ
เออ
ร้อยคนร้อยคนมีจักคนเกาะ
มีสอง
มีอยู่สองคน
มีสองคนที่หาเขา
มีสอง
ที่เหลือ
บ่สองคนละหาเขาอีกเรื่องสร้างเขาเบิด
คนที่ฮักเรานอกนั้นเพิ่น นอกนั้นเพิ่นชังเราเบิดอีหลี
ว่า 98 คนมาฮักปานใดก็ปิดช่องซะค่อยว่า
ที่เหลือช่างเบิดเลย
เออ อีวัดสังบ่อยู่คิดฮอดมันว่ะ
บ่บุลงคนกะ
โอ้
บุลงคนผมก็จะมันคือจังไดนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ข่อยอยากรู้ว่าคือจังไดจังโทร
อย่าเฝ้า
เอาคนละช่อง
มาหาข่อยนี่แหม
อย่าเฝ้าเพิ่นเว้าหยัง
ไอ้ ไอ้หลอยเจ้าคือไอ้หลอยเจ้าต้องเจ้าต้องเอาอั่น
เดี๋ยวฟังเพิ่นเว้า เดี๋ยวเพิ่นเว้าหยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าหยัง ไปครับไปมึงยกกล้อง
อย่าปากอย่าปากอย่าปากค่อยๆ
ไอ้หลอยเจ้าต้องยกกล้องอีกอันหนึ่งเร็ว
หยังซั่นเด้
ว่า พ่อว่ายังบ่
ๆเออเออแล้วมันคือกันเออ
พ่อว่ายัง พ่อว่ายังเนี่ย
โอ้ YouTube YouTube
ยูทูบป่ะ
ยูทูบเบอร์ซั่นดอกแปดแปดโตเก้าโตซั่นดอก
YouTube เดี๋ยว
เห็นว่าผู้เฒ่าน้ำบาทเห็นไหม
ครบกล้อง
มีแต่
ช่องแม่ติ๋มลงไปแม่ติ๋มลงไปเอามาอีกแม่ติ๋มมาขึ้นอีกแล้วเร็ว
แม่ติ๋มแม่ติ๋มไทยไป
ซัมซุงกาแล็กซี่
เออท่านผู้ชม
มาถ่ายอีกอีบายมาขึ้นกล้องอีก
โอ้เดี๋ยว4นาทีแล้วพ่อนั่น
มีแต่ดาราสากลากอยู่เลย
อู้สากลากเขาคือแหนงมาใหม่
ลากลาก
ทั้งโพสก็ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนพุ่นน่ะ
เมียนเมียน
มึงเป็นทางถือกล้องมึงทางยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆถือกล้อง
พุ่น พุ่นยาโซพุ่นขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนนะยาโซ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยมาถ่ายตำเนี่ย
อันนี้เยอะ
โอ้กะทิทายไปเบิด
บ่เป็นขาคนเด้นี่
การใช้คอนเทนต์ไทยเด่น
ถ่ายหยังกันพ่อ
อันนี้งูสิง
โอ้
อะ
ไม่หยังอีกบาท
งูสิงตาย
เอามันบ่พอเด้มัน
มามา
มามาเข้ามาอีก
หลาย
อ่ามามามา
เข้ามาเข้ามา
นี่บอกคนดังอะ
คนดังตัวแล้วดังสู่เศร้า
ได้ยิน
เออดังสู้เศร้า
ดังไฟฝิง
ได้ยินข่าวว่าอันท่านเสียบ่เขาอย่างเขารักมาอย่างหมู
เออ
ดังตัวดังไฟฝิงยามมื้อเช้าแหม
เฮ้ ย
แต่ว่าบ่ได้บอกหมอลำต้นเอามาให้อีกแค่สอบไปซื้อหมดแล้วนี่
อืม
ไป
จะเป็นสำบายเนาะยูทูบเบอร์อะอาวุโสนางไทย
อืม
ผู้ใดย่างกับ เอานั่นเด้ท่านไม่ใช่แหลมเดี๋ยวว่า
เบิ่
ก้อยไปให้
ผู้ใดทำกันว่าสิปิ้งสิย่างหยังก็มีแต่ว่าทาน
เออ
ถ่ายหยังก่อยเขาได้
ไม่ยี่เหลี่ยม
FC กล้องมานี่ถ่ายไผ
กดไทยไปนั่น
กดไปถ่ายกดถ่ายไปไปเบิ่งกันนะฝ่าย
ก็ถ้าทายหมู่เพิ่นโสกันนี่แหล้ว
เออ
ทายอยู่แม่โอ้ยได้สี่นาทีกว่าแล้วเด้ค่ะที่แล้วนั่งอยู่
โอ๊ย โอ้ได้เออหลักจอบถ่ายนี่
เออ
นั่งอยู่กับหมอสี่นาทีกว่า
นี่ของข่อยนี่
ผู้น้อยเขานอยู่นี่แม่รู้โทษมา
แล้วเด้
บ่โอ๊ย
มาเว้ามาสอนเรื่องจังซี่แหม่
อันนี้ก็บ่ทันเว้าเรื่องนอนแล้วเดะนี่
ข่อยต้องฮู้ว่า
เงียบอยู่
ฉันต้องรู้กับเธอ
เว้าแนวอื่นแหน่
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
เพื่ออะไรเนี่ยน่ะนะ
เอาเอา
คนหวยน่ะแม่มันเป็นอะไร
เอา
เอ้า
คันบ่เว้าก็มาพิมพ์มามาคอมเมนต์บ่บัด
พอได้เล่นก็เล่น
เออ บัดนี้ก็มาเครียดให้เฮาได้บัดนี้เครียดเฮาคอมเมนต์ว่าว่าเฮาได้บัดนี้เออมันก็เลยเป็นแบบโอ้ยหา
ฮะ ว่าจั่งใดเกาะว่าจั่งใดจ๊ะหลอย
เราตายแล้วไอ้จอยเราตาย
บ่แม่นอันนั้นหยังเกาะอิหยังเกาะจั่งซี้แหม
จอย RGB
บ่แม่น
โอ้อันนี้ซุปเปอร์พญายาวดอกนี่
เออพ่อใหญ่ยาว
เพราะยังใบสีสุขวัญในแหยม
ยังลูกดีแต่อ้น
กราบกราบพี่น้องกราบนั่นน่ะ
พ่อใหญ่จ่อยนั่นเลา อั่น เลา อั่น ขายบักม่วงขายหยังนำงานเลาไปแล้ว
พญาจอยไปแล้วพญาจอย
เลามาขายของหลังร้านดู๋คือหยังหนิ
พี่คอยไปแล้ว
จ่อย RPG
เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ลอยสิไป
ไว้มาบอกไปตัวจิบ
ติ
โอ๊ย
ตัวแดนอะไรบ่เอาถ่ายกล้องกันนะ
อาจารย์ดนตรีเพิ่นมาแล้วเพลงวืบๆแวบๆ
แบบๆนะครับพี่น้อง เอาขออนุญาตไปซ้อมเพลงกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ย เพิ่นร้อยเราดีใจซื่อเพิ่นลงตัวนั้น โบ้เพิ่นลงเพิ่นบ่ได้ขึ้น
เอาคนไปเจ้า
อ่ะพี่น้อง อ่าๆส่ำนี้ล่ะ มันยาวแล้วเดี๋ยวพี่น้องขี้คร้านเบิ่งนะฮะ หั้งเบิ่งหั้งม่วนไปหน้าเด้ข้อยว่านี่